ปาดโธ่ หน่อ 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 นี่หน่อแถมแล้วเจ้า เอฟซี ลุง
ครับ
ลุงแกะหน่อเยียะหยัง
แกะหน่อ จะเอาต๋ำน้ำพริกน้ำปู๋ครับ
เห็นเลย
โอ้
เหมาะขนาด
หน่อไร่
อ๋อ หน่อไร่ นี่หน่อไร่ ลุงเอาลูกไหนมา
หน่อไร่โป่งกุ่ม
นี่เนาะ เอฟซี พอเนี้ย งามขนาด หางนี้ลุงถ้าจะลักกิ๋นนี่
มันหัก
มันหักนี่ เมื่อเป๋นละอ่อนนะลุง
โอ้
หางมันนี่นะ คบกิ๋นแล้วเนาะ
ครับ
มันเหมาะนะเจ้าเนาะ เอฟซี นี่
อันนี้เนาะ บ่ใจ้หน่อต้มบ้านนะ บ่ใจ้หน่อต้มปิ๊บต้มไหนะ อันนี้หน่อต้มโป่ง
หน่อต้มโป่ง
ครับ
นี่เจ้า เจ้า เจ้า
โป่งน้ำร้อน
พอลุงกิ๋นเนี่ย ปะโจ้ ไปดีใค่อยาก กับน้ำพริกน้ำปู๋เจ้า เอฟซี เหมาะเหียล้ำ ลุงแกะหมดนี่เลยเน่อ
หน่อต้มโป่งคืออะไร คือเปิ้นเอาไปแจ่น้ำพุร้อนนะครับ
อ๋อ หน่อต้มโป่ง ก็นึกว่าโป่งไม่หั้น แล้วเฮาก็เอาไป
แจ่ใน
ดังไฟต่อ อัน ดังไฟต้มปิ๊บ ห้ำใจ้กั๋น
ใช่ครับ มันเป๋นน้ำพุร้อน
อ๋อ น้ำพุร้อน
แล้วก็เอาไปแจ่
เปิ้นเถิงฮ้องว่าหน่อต้มโป่งไอ้เนาะลุงเนาะ ปะโธ่ นี่ถุงเต้าใดเนี่ยลุง
ถุง 40 ครับ
ฮะ
ถุง 40
โอ้ หน่อหัวปี๋นี่นะ
มันแปงอยู่ มันออก
เจ้า ใหม่ โอ้ 40 ได้จะเป๋น 10 หางปู้นเนาะลุงเนาะ ครับ เจ้า ได้จะเป๋น 10 หางปู้นนี่เจ้า ลุงซื้อมากี่ถุง
ซื้อมาทั้งหมดสามถุง
ปะโต้ เหลือไว้ เอาไว้ยำเนาะลุงเนาะ
เอาไว้ยำแหมนะครับ ยำคั่ว
เจ้า เจ้า เหมาะเหียล้ำนะเจ้า ครับ ช่วงนี้เป๋นฤดูกาลของหน่อนะเจ้า เอฟซี เฮาก็เลยได้กิ๋นหน่อ ต๋ำน้ำพริกน้ำปู๋เหมาะๆ นะเจ้า ลุงปาดเหียเน่อ
ครับ
ปาดไอ้
แกะหมดครับ
หัวมันหน่อย ปอละค่ะ
ปอละเนาะ
แต่อีกก็ปอละ เอาต๋ำกับน้ำพริกมาเจ๊านี่นะเจ้าเนาะ
ไม่กิ๋นเนี่ยเนาะ
เจ้า <laughs> เอาตึงอดบ่ได้ มันอ่อน มันหวาน มันลำเนาะลุงเนาะ เจ้า เอฟซีเนี่ยยังกิ๋นพ่องเจ้า นี่ ทิพวรรณ จันทร์สวยนะเจ้าเนาะ นี่ตั้งหม้อไหข้าวตวยนะเจ้า นี่วันนี้ลุงมากิ๋นข้าวบ้าน นี่ กิ๋นหน่อนะเจ้า เสร็จสรรพเรียบร้อยเจ้า เอฟซี นี่ลอของกิ๋นเจ้า นี่ ข้าวอุ่นเหมาะๆ มีตึงไข่ตวย น้ำพริกน้ำปู๋ นี่มีแคบหมูตวยเจ้า โอ้ กิ๋นแบบบ่าเก่านะเจ้าเนาะ โอ้ เหมาะเหียล้ำเจ้า ผักกับเนี่ยเจ้า เอฟซี
ครับ นี่
อ่ะ ลุง
พริกน้ำปู๋
ปะโตโตโต
จ้ำ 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 เดี๋ยว เดี๋ยว
โอ้ อะหยังอย่างใดลุง เปิ้นหื้อจ้ำ บ่ใจ้หื้อเอาถ้วยกุยอะนะ
นะ กิ๋นเนี่ยเปิ้นกิ๋นลาบนะบ่
อดบ่ได้เนาะ
น้ำพริกน้ำปู๋กับหน่อ
โอ้ กิ๋นตวยกั๋นเจ้า ฮ้องเอฟซีเหรอ
กิ๋นด้วยกั๋นครับ เอฟซี
เนาะ
ขอบคุณนะครับ ข้าวเต็มปาก
<laughs> กิ๋นตวยกั๋น กิ๋นเพื่อเอฟซีตวยนะเจ้า ของกิ๋นลำๆ นะเจ้า ของกิ๋นเมืองๆ บ้านเฮานี่เหมาะขนาด ทิพวรรณ จันทร์สวยกิ๋นข้าวกั๋นนะเจ้า